ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับ jukucrush แปดอีกแล้วนะครับผมก็ อ่าอู้นั่นใครนะไม่ใช่เนาะโอเคก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสนุกของเรานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต่อจากคราวที่แล้วนะครับก็คือว่า อ่าทางเดินตรงนี้นะครับยังไม่ทำเลย นะฮะก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการลงระหว่าง jukucrush server นะครับกับอ่า Minecraft สมจริงนะครับไม่รู้ว่ามันสมจริงจริงหรือเปล่า <laughs> มีตัวนู่นตัวนี้งงไปหมดนะก็เดี๋ยววันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำ สวนสนุกของเราต่อนะครับนะก็เลยเริ่มทำทางตอนนี้เลยชิบหลบกัน นะก็เดี๋ยวผมจะวางแปลนนะครับวางทางไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างอะไรเพิ่มค่อยมาว่ากันทุกคนนะแล้วเดี๋ยวตรงทางขึ้นอะไรเดี๋ยวเอาไม้มานะมันจะได้แบบ สมจริงนิดนึง จะได้เดินง่ายๆนะทางเรือต้องกว้างนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้เดินสบายๆนะครับโอเคครับทุกคนก็ได้ประมาณนี้สำหรับทางนะครับมันอาจจะแปลกๆนิดนึงก็คือเข้ามาปุ๊บ เอ่อใหญ่หน่อย เข้ามาปุ๊บมันก็จะมีทางขวานี้นะ อ่าแล้วขวานี่ก็จะมีแยกอีกนะครับก็คือจะขึ้นนู่นหรือว่าจะขึ้นมานี่ก็ได้นะ อ่าแล้วเราก็ เดินเข้าสู่สวนสนุกนะครับ สุดยอดนะครับซึ่งเดี๋ยวข้างหน้านี้อาจจะตกแต่งเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยในระหว่างตรงทางเดินเนี่ย นะมันก็มีพื้นที่นิดหน่อยสำหรับการตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบถ้ามันกว้างพอจะทำเป็นเครื่องเล่นนะแต่ว่ามันน่าจะไม่กว้างนะมันเล็กไปนะ เนี่ย ตอนแรกนึกว่าแบบข้างๆเนี่ยจะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ทำแล้วนะเดี๋ยวจะตกแต่งเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวรอดูคลิปไปแล้วกันเนาะ นะเดี๋ยวต่อไปผมเอาบันไดไม้มาคั่นนิดนึงนะเพื่อที่มันจะได้เดินสะดวกสะดวกนิดนึงนะก็เราก็ทำเหมือนตอนที่เราทำที่ตรงแถวบ้านนะครับแล้วก็แปะอย่างนี้ แค่นี้มันก็เดินได้ทุกคนมันก็แบบเดินขึ้นมาอย่างนี้ได้แล้ว อ่าฮะเป็นขั้นๆเป็นขั้นๆ เท่านี้เท่านี้เราก็เดินกันอย่างได้สบายใจใจเฉียบแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวดินที่เหลือผมจะมาถมถมตรงนี้นะคือตรงนี้มันยังแบบ โวโวอะไรมันอยู่ไม่รู้นะครับก็มีดินก็มาถมๆให้มันดูดีนะโอเคได้ทางเดินละต่อไปนะที่เราจะทำในวันนี้นะก็คือว่า ผมอยากทำทะเลสาบไม่เออเป็นบ่อน้ำนะครับบึงน้ำอะไรก็ไม่รู้แหละเล็กๆตรงนี้นะ ซึ่งเราก็แค่วางน้ำแหละไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ แล้วเดี๋ยวหญ้าหญ้าที่มันอยู่ใต้เนี้ยมันก็จะกลายเป็นดิน เป็นเดดปกตินะเพิ่มความสมจริง แล้วก็เออตรงนี้เดี๋ยวที่มันโวโวเดี๋ยวผมจะไล่เติมมันนี่ด้วยนะทุกคน trapdoor trapdoor เนี่ยตรงนี้ผมก็จะเอา trapdoor มาปิดแปะ แปะแบบนี้นะให้มันให้มันมีสว่างนิดนึงอ่ะเออไม่งั้นมันจะมืดเกินไป นะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมเติมน้ำแป๊บหนึ่งนะ จะสังเกตได้ว่าน้ำมันเป็นอย่างนี้นะเป็นเป็นเริ่มกลายเป็น dirt แล้วนะครับ จากเวอร์ชันกันก่อนที่มันไม่ยอมกลายเป็น dirt นะเออตอนนี้มันก็กลายแล้ว ก็อันนี้เราเติมน้ำไปด้วยนะให้เป็น water lock โอเคท่านี้เราก็ได้เป็นบ่อน้ำแล้วนะครับนะเดี๋ยวดินมันจะค่อยๆกลายเป็น dirt ธรรมดานะ ซึ่งค่อนข้างสวยงามเลยเห็นไหมทุกคน นี่เป็นน้ำ สถานีนี้ก็จะกลายเป็นแบบ เป็นสะพานข้ามน้ำอะไรเงี้ยเออเนี่ยเออเล็กๆน้อยๆนะครับนะผมชอบมากเลยเลยที่มันเป็นน้ำๆเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะทำเป็นไฟนะครับก็อย่างที่ว่าที่เรามีไฟตรงนี้เนาะตามกำแพงนะ ผมก็จะไป add เพิ่มกำไฟกำไฟไปเพิ่มกำกำแพงเอ่อหมายถึงไฟตามกำแพงแบบนี้ ก็จะแปะไฟแล้วก็อย่างนี้ปิดอ่า เพิ่มความสว่างนะทุกคนไม่งั้นมันจะดูมืดเกินไป โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวเราทำรั้วนิดนึงนะทุกคนก็คือทำเหมือนแถวๆบ้านเรานะครับที่มันจะมีรั้วแบบนี้ นะตามตามทางอะไรอย่างนี้เนาะ กันแบบว่า ให้มันดูเป็นเส้นทางนิดหนึ่งนะครับแต่นั้นใครเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้ให้มันมีแบบปรับปลายนะสำหรับรั้วตัวนี้ จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำไฟนิดหนึ่งนะสังเกตได้ว่าที่เราทำเมื่อกี้นะครับสวยมากเห็นไหมมันจะมันมันจะแบบขอบมันจะเป็นไฟเออ นะเดี๋ยวเราจะทำไฟบ้างนะครับก็คือไฟ ไฟผมก็จะทำลักษณะเหมือนเดิมเลยแล้วกัน สองสาม สี่ห้านะก็ขึ้นมาระยะสักระยะนี้นะครับแล้วก็ต่อออกมา หนึ่งสอง สามแบบนี้ นะแล้วเราก็ แปะ ไฟ แบบนี้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดูดีดีดูเนี่ย นะเดี๋ยวผมทำตามทางอย่างเช่นฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งโอเคทุกคนก็นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะก็เหมือนตรงหน้าหมู่บ้านเรานะครับที่เราทำ นะโอ้สวยมาก มันดูแบบ มันดูเป็นเมืองขึ้นมาแล้วทุกคนอ่า มีความเป็นเมืองนะฮะนะ แล้วเดี๋ยวคราวรอบหน้าหน้าเราก็มาทำตกแถวนี้นะตกแต่งแบบว่า ต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะเราจะต้องทำต้นไม้แบบประมาณนี้นะต้นธีมแบบนี้ นะมันจะได้เหมือนกันหมดเนาะเออนี่ เราก็ได้ทางเดินนะ ทีนี้ก็สว่างแล้วทุกคนนะเดี๋ยวอย่างสุดท้ายที่เราจะทำในวันนี้นะครับนะอย่างสุดท้ายแล้วนะวันนี้ ก็คือผมว่าเราต้องทำเอ่อกำแพงนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนกับประตูจอมปลอมทุกคนมันเดินเข้าข้างซ้ายข้างขวาอะไรเงี้ยก็ได้บล็อกลักล้อมเข้าทางน้ำอะไรเงี้ยก็คงเป็นกำแพงธรรมดาแหละทุกคนไม่มีเวอร์วังอลังการอะไร อาจจะสูงสักสองบล็อกเป็นต้นนะฮะ สามแล้วกัน ปึ๊บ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 นะให้มันเข้าไปเชื่อมกับภูเขาสักจุดหนึ่งเราจะตกแต่งความสวยครับเติมความสวยในการทำ เป็นริ้วๆแบบนี้นะปึ๊บปึ๊บ ฝั่งนี้จะทำนิดนึงก็ได้อาจจะมีประตู ทางน้ำอะไรอย่างงี้อ่าทางน้ำทางน้ำประตูทางน้ำก็มาทุกคน จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ตรงนี้จะปิดไปเลย แล้วก็มีปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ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  อืมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเป็นทางน้ำอะไรอย่างงี้ <laughs> ได้ไหม ได้ได้แหละโอเคแล้วก็อาจจะเอา Mossy Stone นะครับมาเพิ่มเติมสีสันนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ เพิ่มเติมสีสันตามบล็อกตามอะไรอย่างนี้เนี่ย เท่านี้ก็ดูดีแล้วโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็คือทำทางเดินนะครับแล้วก็ทำน้ำแล้วก็ทำกำแพงตรงนั้นนิดหนึ่งนะครับทำไฟทำอะไร นะตอนนี้มันก็เริ่มที่จะสวยแล้วนะเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาทำแบบรอบๆตรงนี้นะครับว่าเราจะตกแต่งอะไรยังไงนะ ก็คือประเด็นคือตรงนี้มันจะมีติดของรถไฟของพี่ลักกี้ด้วยนะครับนะอาจจะทำวิวให้มันดูสวยขึ้นมานิดหนึ่งนะ เนี่ยคือคือตอนของเขาของพี่ลักกี้คือตอนแรกมันจะเริ่มอย่างนี้นะ ฟึบอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเห็นปราสาทเราด้วยอะไรเงี้ยเออมันก็สวยดีนะนะแล้วตรงนี้อาจจะทำเป็นบ่อน้ำเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันใน อี พี หน้านะครับอาจจะเป็น structure สักอย่างนะครับผมนะ แล้วเราติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เย้